เคยรู้สึกไหม ว่าบางช่วงในชีวิต เรากลับรู้สึกโล่งมากที่สุด เวลาที่ไม่มีอะไรเลย ในห้องหนึ่ง ที่ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ ไม่มีของตกแต่ง ไม่มีเสียง ไม่มีแสง ไม่มีความวุ่นวาย มันไม่ได้แปลว่าไม่มีอะไร แต่กลับรู้สึกเหมือนมีบางอย่างที่เบาสบายอย่างน่าประหลาด ความรู้สึกนั้นเรียบง่าย เงียบสงบ และลึกซึ้ง บางที เราอาจเข้าใจผิดมาโดยตลอดว่า ความว่างคือความไม่มี คือความสูญเปล่า แต่จริงๆแล้ว ความว่างที่แท้คือการไม่มีตัวตนของความทุกข์ต่างหาก ในชีวิตประจำวัน ลองสังเกตดู เวลาที่ใจเราหนัก มักเป็นเพราะใจเราเต็ม เต็มไปด้วยความคาดหวัง เต็มไปด้วยความห่วง เต็มไปด้วยเรื่องราวในอดีต และความกลัวในอนาคต เปรียบเหมือนกระเป๋าใบหนึ่ง ใส่ของไปเรื่อยๆจนล้น สุดท้ายก็แบกไม่ไหว เดินไม่ไหว หายใจไม่ออก คนบางคนมีบ้านใหญ่ มีรถหรู มีคนรัก มีงานมั่นคง แต่กลับรู้สึกอึดอัด เหนื่อยล้า เพราะข้างในใจไม่มีพื้นที่เหลือเลย พื้นที่ที่ว่างเปล่า ไม่ได้แปลว่าไม่มีสิ่งของ แต่มันคือช่องว่าง ให้ลมหายใจได้ไหลผ่าน ให้ใจได้พัก ให้ความเป็นธรรมชาติได้เกิดขึ้นอีกครั้ง บางครั้งความสุขไม่ได้เกิดจากการได้เพิ่ม แต่เกิดจากการได้ปล่อย มีชายคนหนึ่ง เคยนั่งมองหน้าจอมือถือจนรู้สึกเหนื่อยเบื่อ หงุดหงิด ไม่รู้ทำไม เขาลองวางมันลง เดินออกไปนอกบ้าน หายใจลึกๆ ท่ามกลางลมเย็น เสียงนก เสียงลมพัดผ่านใบไม้ เพียงไม่กี่นาที หัวใจก็เริ่มสงบ สิ่งที่เขาได้ ไม่ใช่สิ่งของ ไม่ใช่รางวัล แต่คือความว่างจากเสียงรบกวน ความว่างจากแรงดึงดูด ของข้อมูลที่มากเกินไป และในความว่างนั้น เขาได้ยินเสียงของตัวเองอีกครั้ง ได้ยินเสียงของใจ ที่กำลังบอกว่าพอแล้ว หยุดได้แล้วไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องฝืน เหมือนทะเลที่สงบ เมื่อคลื่นไม่ซัดสาด เหมือนฟ้าที่ปลอดโปร่ง เมื่อเมฆดำสลายไป ความว่าง ไม่ได้แปลว่าไม่มีชีวิต แต่คือพื้นที่ให้ชีวิตได้กลับมาเป็นธรรมชาติ ในคำสอนของพระพุทธเจ้า ความว่างคือการไม่มีอัตตา ไม่มีตัวตน ไม่มีความยึดมั่นถือมั่น จึงไม่มีสิ่งใดมาทำให้ใจเป็นทุกข์ได้อีก เมื่อใจไม่ไปยึดติดกับสิ่งใด ไม่ไปผลักไสสิ่งใด ก็ไม่มีอะไรที่ใจต้องต่อสู้ ลองจินตนาการถึงต้นไม้ใหญ่ ที่ยืนอยู่อย่างเงียบสงบกลางป่า มันไม่ได้วิ่งหนีลม ไม่ได้ดึงแสง ไม่ได้โอบกอดเมฆฝน มันแค่อยู่เฉยๆเติบโต และสงบอยู่กับธรรมชาติของมัน ใจที่ว่าง ก็เหมือนต้นไม้นั้น อยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้น โดยไม่ต้องดิ้นรน ไม่ต้องยึด ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องคาดหวัง หลายคนเข้าใจว่าเราต้องทำอะไรสักอย่าง ถึงจะพ้นทุกข์ แต่บางครั้ง สิ่งที่ต้องทำคือ ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่เรียนรู้จะอยู่อย่างไม่ยึด อยู่กับทุกอย่าง โดยไม่ต้องเป็นเจ้าของทุกอย่าง ยิ้มกับทุกสิ่ง โดยไม่ต้องควบคุมอะไรเลย ในที่สุด เราจะพบว่า ความว่าง ไม่ใช่การสูญเสีย แต่คือการได้กลับมาเต็มเปี่ยม ด้วยความสงบ ด้วยความอิสระ และด้วยหัวใจ ที่ไม่ต้องแบกอะไรอีกต่อไป ทุกคนมีสิทธิ์เข้าถึงความว่างนี้ ไม่ต้องรอให้ชีวิตสมบูรณ์ ไม่ต้องรอให้มีพร้อม แค่กล้าพอที่จะวาง เพราะเมื่อใดที่ใจวางได้ เมื่อนั้นเองคือการพ้นจากทุกข์ ไม่ใช่เพราะเราได้อะไรเพิ่ม แต่เพราะเราไม่จำเป็นต้องได้อะไรอีกแล้ว ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงเรียกร้อง บางครั้งสิ่งที่เราต้องการ อาจไม่ใช่คำตอบใหม่ แต่คือความเงียบที่เพียงพอให้เราได้ยินเสียงข้างในตัวเอง ทุกเช้า หลายคนตื่นขึ้นมา พร้อมคำถามที่ซ่อนอยู่ลึกๆว่า วันนี้จะต้องรีบไปไหน จะต้องสำเร็จอะไร จะต้องชนะใคร จะต้องมีมากกว่านี้อีกแค่ไหน แต่ไม่มีใครถามเลยว่าแค่วันนี้ ใจเราได้พักบ้างหรือยัง เราต่างวิ่งหาเป้าหมาย โดยลืมไปว่าหัวใจก็ต้องการพื้นที่บ้าง พื้นที่ที่ว่างจากความกังวล ว่างจากความกลัว ว่างจากการเปรียบเทียบ ว่างจากการต้องเป็นอย่างใครเขา ถ้าใจเป็นเหมือนห้องห้องหนึ่ง บางห้องแน่นไปด้วยของเก่า เต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่ใช้แล้ว แต่ยังไม่กล้าวาง บางห้องเต็มไปด้วยของที่ไม่เคยต้องการ แต่ซื้อมาเพราะกลัวจะไม่มี บางห้องไม่มีที่เหลือให้ใครก้าวเข้าไป เพราะเจ้าของห้องยึดไว้แน่น แล้วใจของเราเป็นห้องแบบไหน ว่างพอให้แสงส่องเข้ามาไหม ว่างพอให้ลมหายใจไหลผ่านไหม ว่างพอจะเปิดรับสิ่งใหม่หรือยัง ในความเงียบ ความว่าง ความสงบนี้เอง ที่ความจริงบางอย่าง จะค่อยๆปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน ไม่ใช่เพราะเราค้นพบคำสอนใหม่ แต่เพราะเราเงียบพอจะได้ยิน ได้ยินว่า ทุกข์เกิดจากการยึด ได้ยินว่า ความสุขไม่ได้อยู่ที่ได้สิ่งใด แต่ที่การไม่ต้องยึดสิ่งใด ได้ยินว่า ความว่าง ไม่ใช่หลุมที่ว่างเปล่า แต่คือดินแดนที่ใจได้พัก เมื่อใจไม่ไปจับ ไม่ไปยื้อ ไม่ไปสู้ ก็ไม่มีอะไรต้องแพ้ ไม่มีอะไรต้องเสีย ไม่มีอะไรต้องทุกข์ ลองสังเกตธรรมชาติ ดวงจันทร์ไม่ได้เปล่งแสงของมันเอง แต่มันสะท้อนแสงจากดวงอาทิตย์ และเพราะมันว่าง เพราะมันไม่มีอะไรบดบัง มันจึงสว่างที่สุด ในคืนที่มืดที่สุด ใจที่ว่างก็เช่นกัน เมื่อไม่เต็มไปด้วยความคิด ไม่เต็มไปด้วยความอยาก ไม่เต็มไปด้วยตัวตน จึงสามารถสะท้อนความสงบของธรรมชาติ ที่แท้ของชีวิตออกมาได้อย่างบริสุทธิ์ บางทีสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่เราจะให้กับตัวเองได้ ไม่ใช่ความสำเร็จ ไม่ใช่ชื่อเสียง ไม่ใช่ทรัพย์สิน แต่คือความว่างว่างจากการต้องไขว่คว้า เพราะเมื่อไม่ต้องมีอะไรเพิ่มเติมอีก ก็ไม่มีอะไรต้องสูญเสียอีกต่อไป และตรงนั้นเอง เราจะรู้ว่าความว่าง ไม่ใช่ความไม่มี แต่คือพื้นที่อันกว้างใหญ่ ที่ไม่มีทุกข์อีกแล้ว ในโลกที่เราคุ้นเคย ความแน่น ความเต็ม ความมี คือภาพของความมั่นคง แต่ในความจริงของธรรมชาติ ความแน่นเกินไป กลับทำให้หายใจไม่ออก เหมือนเชือกที่เรามัดไว้แน่น เพราะกลัวจะหลุด แต่ยิ่งแน่นก็ยิ่งเจ็บ ใจของคนก็เหมือนกัน ยิ่งยึด ยิ่งแน่น ยิ่งกอดสิ่งต่างๆแน่นเกินไป ก็ยิ่งเหนื่อย ยิ่งทุกข์ ลองสังเกตตอนที่เราร้องไห้ เราไม่ได้ร้องเพราะเสียของชิ้นนั้นไป แต่ร้องเพราะใจไม่ยอมรับความเปลี่ยนแปลงของสิ่งนั้น ถ้าเราเรียนรู้ที่จะปล่อย ปล่อยจากความรู้สึกว่ามันต้องอยู่ ไม่ใช่เราจะไม่รักสิ่งนั้นอีกต่อไป แต่เราจะรักได้โดยไม่ต้องครอบครอง เหมือนมองดอกไม้ แล้วรู้ว่าสวย แต่ไม่ต้องเด็ด เหมือนได้ยินเสียงเพลง แล้วรู้สึกดี โดยไม่ต้องเปิดซ้ำ เหมือนอยู่กับใครบางคน แล้วรักเขาได้ โดยไม่ต้องผูกมัดเขาไว้กับเรา ความว่างไม่ใช่ความเย็นชาหรือห่างเหิน แต่มันคือความอ่อนโยน ที่ให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างที่มันเป็น โดยไม่ต้องควบคุม ไม่ต้องเรียกร้อง มันคือพื้นที่ที่ให้ทั้งเราและสิ่งอื่นได้หายใจ ในวันที่โลกวุ่นวาย ผู้คนอาจเลือกหนีไปหาความบันเทิง แต่บางคนกลับเลือกนั่งเฉยๆใต้ต้นไม้ ไม่มีเสียงดนตรี ไม่มีคำพูด ไม่มีจอ ไม่มีแสง แค่นั่งอยู่เฉยๆกับใจของตัวเอง และเขากลับพบว่า ในความเงียบ ในความว่างเปล่านั้น เขาไม่ได้เหงา แต่กลับรู้สึก อยู่มากกว่าทุกครั้งที่เคย เพราะใจที่เคยสับสน เริ่มหยุดไหว ใจที่เคยฟุ้งซ่าน เริ่มนิ่ง ใจที่เคยวิ่งตามทุกสิ่ง เริ่มอยู่นิ่งกับสิ่งที่เป็น เหมือนทะเลที่หยุดปั่นป่วน สะท้อนภาพท้องฟ้าได้ชัดที่สุด เมื่อไม่มีกระแสใดมารบกวน ความว่างจึงไม่ใช่ศัตรูของชีวิต แต่คือเพื่อนที่ใจเราละเลยมานาน และถ้าใครสักคนกล้าพอจะวาง กล้าพอจะไม่ยึด กล้าพอจะหยุดวิ่งหา ความว่างนั้นจะกลายเป็นประตูไปสู่ความพ้นทุกข์ ไม่ใช่เพราะเราทำอะไรสำเร็จ แต่เพราะเราไม่ต้องดิ้นรนกับอะไรอีกแล้ว ใจที่พ้นจากการยึด พ้นจากความอยาก พ้นจากความกลัว คือใจที่พ้นทุกข์ และใจแบบนั้น อยู่ในตัวเราทุกคน แค่รอให้เราวางพอจะได้พบกับมันอีกครั้ง